ติ๊กยอมรับขายทองลูกจริง แต่ขายแค่ สาม บาทเท่านั้น ที่เหลือเอาไปซ่อนศรรามเอาไว้ ติ๊กกนิษฐรินทร์ยอมรับว่าเอาทองของลูกสาวไปขายจริง แต่ไม่ได้ขายทั้งหมด ขายแค่ สาม บาท ส่วนอีก เจ็ด บาทเอาไปซ่อนศรรามไว้ กรรชัยถามย้ำเรื่องล็อกเก็ตรูปลูกสาวถึงกับอึ้ง ติ๊กพูดกลางรายการโหนกระแส เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนว่าปัญหาเกิดจากหนูเอง ตอนแรกๆนี่ที่หนูบอกกับพี่หนุ่มไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะคิดว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดที่จะแต่งงาน กรรชัยถามเรื่องทองคำที่มีคนดังเอามาให้ลูกสาว ทั้งทองของเฮียฮอ ทองของนิดอรพันธ์ ซึ่งมีข่าวว่าคุณติ๊กเอาทองไปขายจนเกลี้ยงแล้ว ติ๊กกล่าวเสียงแข็งว่าไม่จริงทองของลูกเอาไปขายเพียงแค่ สาม บาท จากทองทั้งหมด สิบ กว่าบาท ที่เอาไปขาย เพราะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ ส่วนทองที่เหลือไม่ได้ขาย เอาซ่อนไว้ค่ะ ทองของลูกบางส่วน หนูขายไปจริง อันนี้อันแรกก่อนใบหย่า ทองหนัก สาม บาท ไม่ถึง สิบ บาท ทองที่ขายเอาไปขายทีละเส้น เป็นการเอาไปใช้หนี้รอบแรกก่อนจะหย่า รอบแรกเคลียร์ของหนูหมดแล้ว ติ๊กกล่าวกรรชัยบอกว่าศรรามเล่าให้ฟังว่าทองเอาไปขายหมด ตอนนี้เหลือแค่ล็อกเก็ตรูปลูกสาวอันเดียว เพราะมีชื่อปรีชาที่พาติ๊กไปขายทอง เห็นแล้วชอบล็อกเก็ต ก็เลยขอซื้อ สี่พันห้าร้อย บาท ติ๊กถึงกับอึ้ง แล้วกล่าวเลี่ยงว่าเรื่องทองของลูกอยู่ช่วงแรก บางเส้นเอาไปขาย ไม่ได้เอาไปขายหมด แต่พี่หนุ่มคิดว่าเอาไปขายหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ